มาพี่น้อง <laughs> อืม อืม โค้ชแนสวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้ได้พี่ เนื้อเสือเนื้อจวกอกไปเลยครับ ของวัวตัวผู้ นี่เลยครับอืมแบบกรุบกรุบบักเกิดบักพร้าวบอกพี่น้องนี่แหละ มาเด้อครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมา Cambodia Hello my friend from all around the world come to join me today. I have a uh, uh, cow uh, uh, brisket cow brisket today. Let's eat uh, cow brisket delicious together. โอเค Xin chào anh em Việt Nam đến ăn thịt bò với nhau và nướng sầm ngon. มาพี่น้องมากินน้ำกันบ่ระยะห่าง วันนี้หิวละ ขอจวดก่อน ขอเหวยกลับเพิ่นว่าเหวยกลับเดินกลับก็ได้ มา <laughs> จวด หอม หืม น้ำจิ้มแจ่วเพียผัดอีกละ แซ่บ อืม อร่อยมาก บางที่ต้องสั่งนะพี่น้องนะอันนี้เขาสั่งเพื่อนเอาไว้ ช่วงที่เป็นอัน กรุบๆนะอกมันนะ อืม ว้าว อ๋อเขาเรียกว่าดอกกระเจียวเขาเรียกว่าสยามีนสยาม เสียมีด flower อืม พี่น้อง อืม อืม แซ่บ ทำพิธี มา จักสองอันพ่อ นี่ อย่ากินเด้อขั้นคนกระเพาะบดีพี่น้องนี่ คนถ้าคนกระเพาะไม่ดีอย่าไปกินมัน เพราะมันเผ็ด มาพี่น้อง <laughs> อืม อืม แซ่บ งำหลำ อืม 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 ดูเบส คือแซ่บหลาย เมนูโปรดเมนูประจำช่องกินได้ไม่เคยเบื่อ อะไร I love it มันอันเดียวติ๊กกัวโต้ย เงาะ งอนหลับพี่น้อง ครับ อืม มันมันไม่คาว กรุบกรุบ ช่วงหน้าอกของมันของวัวตัวผู้ อืม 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 ค่อยๆเคี้ยว อืม ครับ หืม บอกเก่งก็แขวนะ อืมเนาะพี่น้อง มากินกันเด้อครับเด้อ สายเนื้อสายจวด Wake up. อืม มันนี้เราสี แซ่บหลาย อืมหนาปวด ใหญ่เกินไป เดี๋ยวเงียบมาขาด ตัวหลายได้ครับพี่น้อง อืม เผ็ดสุด สีเขียวนี่ครับ ใครว่าสีเขียวไม่เผ็ดเผ็ด อืมจะเพียง เพียผัด คือที่สุด อืม แซ่บหลายพี่น้อง ว้าว ค่อนข้างจะหยาบหน่อย เพราะช่วงอกมันเป็นมะพร้าว สุดยอด อืม I love it. อืมครับ ทิดบ่องอนล้ำ แซ่บหลาย Cow brisket. This one. หน้าอกวัว อืม เผ็ด อืมอืม จับ อืม บอกคำเดียวว่าว้าว อืม มาพี่น้อง <laughs> อืม อืมอืม I have to take care of my health also. Take a medicine, everything for worm. Mm.
I went to see the doctor uh, three months the times. อืมอืมสามเดือนเทื่อพี่น้องไปหาหมอ อืมสุดท้าย มา อืม สตีโบก อืม ฮ่าชื่นใจ อืมอืมจับ มา อืมอืมเยี่ยม <laughs> อ่า Rất ngon อร่อย delicious อันเดียวกันพี่น้อง มามื้อนี้ผมพ่อที่มีพี่น้องได้มื้อหน้าผมรู้แซ่บมื้อเด็ดไปกินในเบอร์ไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบาย Ciao ciao auf Wiedersehen บ๊ายบายครับมื้อนี้เงียบ๊ายบาย love you all love you เวียดนาม <laughs> บ๊ายบาย